WahooElemntBolt นะครับ เครื่องนี้อาการที่ส่งมานะครับนี่นะฮะก็คืออาชาร์จไฟเข้าเต็มร้อยนะครับ กดเปิดเครื่องด้วยพลังงานแบตเตอรี่ไม่ติดนะครับนี่นะฮะถอดสายชาร์จเครื่องดับทันทีนะครับนี่นะกดเปิดเครื่องไม่ติด เชื่อมต่อสายชาร์จก็ นี่นะฮะ ก็เครื่องติดนะครับ แต่ว่าไม่สามารถ กดเปิดเครื่องได้นะครับ อันนี้ก็ลูกค้าก็ ทดลองมาเยอะนะครับ ก็เดี๋ยวทางร้านร็อคลีไบค์ดำเนินการเปิดตรวจเช็คข้างในนะครับ ว่าเกิดอะไรขึ้นนี่นะกินกระแสไฟชาร์จอยู่นะครับ แต่ว่าไม่สามารถกดเปิดเครื่องได้ตามปกตินะครับ ลูกค้าก็ทดลองมาเยอะ ก็ขอบคุณมากครับ ร้านร็อคลีไบค์ก็ยินดีให้บริการนะครับ ก็ต้องแจ้งถึงข้อจำกัดของการเปิดซ่อมระบบกันน้ำทุกชนิดนะครับ จริงๆ เขาไม่ได้ให้เปิดซ่อม การเปิดซ่อมก็จะไม่สามารถที่จะใส่ นำไปปั่นลุยฝนได้อีก แต่สามารถกันเหงื่อกันน้ำราดตัวกิจกรรมปั่นได้ตามปกติ นี่คือข้อจำกัดของการเปิดซ่อมระบบ กันน้ำทุกชนิดนะครับ ก็ขอบคุณมากครับร้านร็อคลีไบค์ ยินดีให้บริการครับ ขอบคุณมากครับ นี่นะมีการกินกระแสไฟชาร์จนะครับ แต่ว่า เปิดเครื่องไม่ได้นะครับถอดสายชาร์จ ดับทันทีครับ ขอบคุณมากครับ